แล้วนะครับพวกมึงอ่ะนอนกันยังอ่ะนะครับยังไม่ได้ซักผ้าปูเลยนะยังไม่ได้ซักผ้าปูสักรอบเลยนะ แต่ละคนน่ะผ้าปูที่นอนน่ะนะครับยังไม่ได้ซักกันเลยนะครับ เห็นไหมประกาศขายกันแล้ว เออนี่แหละครับเห็นไหม YouTube ฝั่งจำเลยก็เห็นไหมเนี่ยเออ รถไม่ไปขี่ไปเห็นไหมรถไม่ดี นะครับรถมันมีปัญหานะครับขี่ไปขี่ไปน่ะเห็นไหมเอาไปชนน่ะร้านข้างทางอ่ะลุ่มบุ้มบั้มมันลุ่มบุ้มบั้มอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมแล้วก็มานอนร้องห่มร้องไห้กัน เออค่าโรงพยาบาลไม่มีอีกแล้วนะครับซ่อมรถก็ไม่มีแล้วนะครับจะนะครับหลังจากนะครับรถไปชนนะข้างทางบุ้มบั้มบุ้มบั้มเสร็จแล้วนะครับอีกอาทิตย์ต่อมานะครับเห็นไหมต่อเติมบ้านแล้ว เพราะเขาช่วยกันโอนไงนะครับเขาฉลาดนะครับเขาฉลาดพวกนี้นะคือมันจับจุดได้นะครับ จับจุด เอฟ ซี ได้ นะครับเห็นไหมล่ะนะครับไปโรงพยาบาลนะเห็นไหมนะ แล้วก็ถ่ายทำ YouTube มีอะไรกันเยอะแยะไปหมดอ่ะเผลอๆนะครับได้ซ่อมรถใหม่ด้วยนะ นะครับโอ้รถเป็นรอยนะครับซ่อมใหม่เดี๋ยว เอฟ ซี ซ่อมให้นะครับ เอฟ ซี ออกตังกันให้คนนั้นนะค่าซ่อมเท่าไหร่นะครับเออนะครับนู่นมันก็ไปบอกช่างให้ซ่อมเครื่องด้วยนะนะครับเปลี่ยนหูแหนบด้วยนะเปลี่ยนแหนบเปลี่ยนโช้คหน้าโช้คหลังเปลี่ยนทั้งหมดนะครับช่างเขาบอกว่าหนักมากเลยนะครับเออไปถามช่างเขาแล้วนะครับเขาเขียนมาแล้วรายการที่นะครับนี่รายการยอดรวมทั้งหมดนะครับเห็นไหมล่ะเออแสนแปดนะครับ เอฟ ซี ก็ออกกันให้ เห็นไหมกับแสนแปดเท่ากับมันได้รถของใหม่ทั้งนั้นนะครับ เห็นไหมพวกนี้ฉลาดนะครับมันไม่พอยังเปลี่ยนยางด้วยนะครับที่จริงยางมันไม่เกี่ยวเลยนะครับรถมีปัญหามันก็เอาลงนะครับไอ้นั่นไอ้นี่ไปชนคนนั่นคนนี่เขาน่ะเดี๋ยว เอฟ ซี เขารับผิดชอบไงนะครับก็คือมันได้ใจกันตรงนี้แหละ นะครับเออนะครับไม่มีค่าโรงพยาบาลมีอยู่พันกว่าบาท เห็นไหมแล้วเงินไปไหนหมดล่ะครับเห็นไหมล่ะ นะครับเงินไปไหนหมดที่ออกคลิปออกไลฟ์กันน่ะนะครับขึ้นคลิปลงคลิปขึ้นไลฟ์ลงไลฟ์ขึ้นคลิปลงคลิปขึ้นไลฟ์ลงไลฟ์น่ะนะครับไปไหนกันหมด นะครับเงินมีเอ่อมีเงินมีแต่ทั้งเนื้อทั้งตัวหมดเลยทั้งบ้านเนี่ยมีพันกว่าบาทนะครับเอาไปนะครับ เอฟ ซี ก็โอนให้นะครับค่าโรงพยาบาลนั่นน่ะนะครับหลังจากนั้นอาทิตย์เดียวก็ไปต่อเติมบ้านอีกแล้วนะครับเห็นไหมไหนบอกว่ามีเงินพันกว่าบาทแล้วเอาเงินที่ไหนไปต่อเติมบ้านนะครับถ้าไปไล่เหยียบหาง YouTube เหล่านี้ได้นะครับจะบอกให้ นะครับเออนะครับจะบอกให้นะครับไอ้พวกเนี้ยก็คือนะครับถามว่ามันเป็นมิจฉาชีพไหม ก็มิจฉาชีพไกลๆนี่แหละครับคือไปหลอกเขา นะครับเออนะครับเหมือนไอ้ไอ้ไอ้คนนะกับ YouTube อะช่องเขมรน่ะไอ้อะไรอะโพในในโพอะไรของมันน่ะเห็นไหมน่ะมันสร้างบ้านราคาล้านกว่านะครับเห็นไหมเกือบล้านน่ะนะครับถามว่านะครับ เอฟ ซี มีปัญญาอยู่ไหมบ้านหลังล้านกว่าบางคนยังอยู่บ้านเช่าเลย นะครับ เห็นไหมล่ะไอ้พวกนั้นนะกับไอ้ ดี ไอ วาย พวกนั้นน่ะ บ้านแต่ละหลังเนี่ยครับอะไรมันก็แพงนะครับเห็นไหมล่ะนะครับพร้อมของตกแต่งทั้งข้างในทั้งหมดอ่ะนะครับแตะร้านแตะร้านกันทุกหลังเลยเห็นไหม เอฟ ซี ทั้งนั้นแหละนะครับเออ นะครับตรงนี้แหละ นะครับพวกมันก็เนี่ยก็ทำไปไปเป็นจงรักภักดีอ่ะนะครับเออแต่ก็ไปบอกนะครับโอ้ยชาวบ้านเขานะครับชาวบ้านวังแย่เขาบอกว่าเกาะกลุ่มกันดีนะรักสมานสามัคคีกันดีนะมันไม่ใช่รักสมานสามัคคีกันนะครับก็ออกคลิปวันนี้ก็เห็นอยู่นะครับออกคลิปวันนี้ก็เห็นอยู่นะครับเห็นไหมล่ะ กลับจะไปนะครับทำลายครอบครัวของจำเลยอีกแล้วเห็นไหม มันรักสมานสามัคคีเกาะกลุ่มกันดีไหมล่ะไม่มีดีหรอกมันไปทำลายนะครับถามปู่ผ่องนะครับเห็นไหมมันเข้าไปถามไปเจาะปู่ผ่องจนรู้แล้วว่าที่ของลูกของปู่ผ่องซื้อแสนสองเนี่ยนะ หนึ่งแสนสองหมื่นบาทเนี่ยนะครับเออนะครับซื้อที่สิบกว่าไร่ นะครับเป็นที่สปกด้วยประกาศลั่นเลยนะครับ อ่าแล้วทีนี้นะมันลั่นออกมาอย่างเงี้ยเขาเอาคลิปตัวนี้ไปให้กับนะครับป่าไม้เจ้าหน้าที่ที่เขามีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับที่ดินเนี่ย นะครับเออถามว่าแล้วเขาจะทำยังไงล่ะ นะครับเออ นะครับมันก็ต้องยึดคืนนะครับเพราะคดีของอ่ะสสนะครับนะครับที่ราชบุรีนะครับก็เพิ่งจะ เสร็จใหม่ๆเลยนะครับเห็นไหมซื้อที่สปกเหมือนกัน นะครับสสเขาก็บอกแล้วประเทศไทยเนี่ยส่วนมากจะเป็นที่สปกที่พบทที่สตกซะมากกว่านะครับโฉนดไม่ค่อยมีนะครับเห็นไหมล่ะนะครับโฉนดไม่ค่อยมีมีก็มีน้อยนะครับเห็นไหมนะครับที่ดินมันถึงแพงไงนะครับที่ดินมันถึงแพง นะครับ